วัยรุ่นตกใจตื่น ถูกหมีดำลากเข้าป่า ที่ปรึกษาของค่ายแห่งหนึ่งได้รับประสบการณ์สุดจะแย่ หลังถูกปลุกด้วยเสียงของฟันหมีที่กำลังขูดกับกะโหลกศีรษะของเขา เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมในเมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือของ Boulder ดีแลนที่ปรึกษา Wilderness Survival ซึ่งมีอายุเพียง 19 ปี ที่กำลังนอนหลับอยู่กับเพื่อนร่วมงาน ได้ยินเสียงดังกร้วม ไม่นานนักเขาก็ตระหนักว่าเสียงแปลกๆนี้น่ะ มันดังมาจากฟันหมีดำที่ทะลุผ่านและขูดไปตามกะโหลกศีรษะของเขา เขารู้สึกได้ถึงลมหายใจของเจ้าหมีที่รดต้นคอ ดีแลนได้พยายามจิ้มตาของมัน แต่เจ้าหมีโหดกลับกัดเขาสองครั้ง ก่อนจะลากเขาห่างออกไปจากที่ตั้งแคมป์ราว 10-12 ฟุต โชคดีที่เจ้าหน้าที่รายอื่นๆ สามารถทำให้เจ้าหมีตกใจจนต้องหนีไป นอกจากรอยแผลเป็นที่น่ากลัวแล้ว ดีแลนปลอดภัยดี เขากล่าวว่าเขาไม่กลัวหมีหรือว่าการนอนนอกบ้าน แต่ยืนยันว่าเราควรจะให้เกียรติและตระหนักถึงการมีอยู่ของบรรดาสัตว์ การโจมตีของหมีดำที่ไม่ได้มีเหตุมาจากการถูกกระตุ้นนั้นเป็นเรื่องที่พบได้ยาก ทว่าเพื่อเป็นการป้องกันและรักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่สัตว์ป่าได้ติดตามเจ้าหมีหนัก 127 กิโลกรัมตัวนี้จนพบ หลังได้รับการยืนยันจากดีแลน เจ้าหน้าที่ก็ได้ลงมือปลิดชีพเจ้าหมีดำ